ໂອ້ ຖືກໄດ້ນີ້. ໂອ້ ພໍໄດ້ທຸກຄົນ. ໂອ້ຍ ນີ້ ປາຊິວ ມີໂຕເຍີະໆນີ້. ໂອ້ ດຽວ ສະບາຍດີທຸກຄົນ ມື້ນີ້ເຮົາຈະພາທຸກຄົນມາເບິ່ງວິທີຈັບປາຊິວ ຫາປາຊິວ ຫາເອົາປານ້ອຍປາໃຫຍ່ ປານ້ອຍປາເຍີ. ອຸປະກອນຂອງເຮົາກໍມີຈິລຸງ ນີ້ເບິ່ງວິທີກາງ ກາງຈິລຸງ. ນີ້ກໍຄືລານກາງ ກາງເພື່ອຈະດັກເອົາປາຊິວ. ອຸປະກອນເຮົາກາງຈິລຸງກ່ອນກັນ. ອັນນີ້ຄືແຫເນາະ ອັນນີ້ຈັບປາໃຫຍ່ ອັນນີ້ແຫ ຈິລຸງມີສອງດາງ. ເບິ່ງວິທີກາງ ປາກໍຄືປາຢູ່ໃນຝາຍເຮົາເນາະ ສ່ຳມັນຂັງໄວ້ແລ້ວລະ ມີຫົວປາມີຫຼາຍສ່ຳເລີ ແຕ່ເຍິງໂຄມເບິ່ງມື້ແລງນະ ປາຊິວຫຼາຍໆ. ນີ້ເບິ່ງເຂົາກາງ ໄປຈະມັດເຈີ. ເພື່ອຍັງບໍ່ທັນເຄີຍເຫັນກາງຈິລຸງແບບເລີ ເບິ່ງເອົາຢູ່ນີ້ເດີ ຈິລຸງມັນເປັນແນວເລີ. ນີ້ຄືແລ້ວລະ ຈະເປັນແນວນີ້. ນີ້ຈະເປັນແນວນີ້ນີ້ ລົງນ້ຳບາດນີ້ ຈິລຸງກໍຂາດເລີຍນະ. ນີ້ເອົາລົງນ້ຳນີ້ ຍາມເຮົາຈະໄຫຼ ໄຫຼມາ ໄຫຼມາກໍຢາມເອົາ ເອົາໄປວິດນ້ຳ. ໂອ້ ເອີ ແກ້ຊົງແກ້ເສື້ອແລ້ວລະຜູ້ ກັນມອງ. ມີບໍ່ ຖືກຈັກໂຕ? ໂອ້ ຖືກໄດ້ນີ້. ໂອ້ ພໍໄດ້ທຸກຄົນ. ໂອ້ຍ ນີ້ ປາຊິວ ມີໂຕເຍີະໆນີ້. ໂອ້ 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 ກ້ອຍໃສ່ມົດແດງນີ້ແຊບເລີຍນີ້.
ຈີລຸງຂາດ ອອກໝົດ. ດຽວກາງ ດຽວລອງຢາມເບິ່ງອີກຮອບໜຶ່ງ ເຮົາໄລ່ເບິ່ງເນາະ. ຕາມດ້ວຍຫັ້ນ ນີ້ໃຫ້ມີ ມັນຈະມີຢູ່ບໍ່? ໂອ້ ພໍໄດ້. ປາຊິວໂຕເຍີະທັງໝົດ. ໂອ້ ກ້ອຍໃສ່ໄຂ່ ກ້ອຍໃສ່ມົດແດງ. ໂອ້ ມີໄດ້ໂຕນີ້. ຕອນນີ້ກຳລັງຈະຕຶກປາ. <laughs> ພຸ້ນ ໄດ້ລະ ປາແຫ່ ປາເຂັງ. ໂອ້ ນີ້ກໍປາເຂັງ. ພຸ້ນ ດຳຢູ່. ຕົວເລີຍຂອງຕະໝົດຕົວນີ້ບໍ່? ນີ້ລະ. ວາງໂຊເຖີດ ເອົາຈັກຊັອດນີ້.
ໂຊນະ.
ໂອ້ ໂອ້ ມາແນ່ຕະໝົດ. ໂອ້ ເອ ຕົກ ຕົກ ຕົກ. ໂອ້ ຟາດບາດດຽວ. ໝານຂະໜາດ ໝານ ໝານ ໝານ. ເອີ
ຍັບມື ຍັບ.
ເບິ່ງວິທີຂວ້າງ.
ໄດ້ບໍ່?
ເອີບ ນີ້ ໝົດປານນັ້ນ.
ພໍໄປ.
ດຽວດຶງສະຫຼາມມາອີກກ່ອນ ສະຫຼາມຫຼາຍຢູ່ແລ້ວໝ່ອງນີ້.
ອອກໄປ ຍໍຕີນແຫ່ກໍໄປ. ໂອ້ໂຫ ເອົາຂອງພວກມຶງນະ.
<laughs> ສອງພໍ່ລູກກັບພຸ້ນ ເອງດຽວຢູ່ພຸ້ນ. <laughs> ພຸ້ນ ໄດ້ໄໝແລ້ວ ປາຫຍ້າ.
ໄປ
ປາຫຍ້າຕົວໜຶ່ງແລ້ວພຸ້ນ. ມານ ມານ ມານ.
ນີ້ຄັບ.
ຮະ?
ໂອ້ຍ ໄຟມັນນະ.
ໂອ້ ລຸ້ນ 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 ຕົວນີ້ແຮງໃຫຍ່. <laughs> ເອົາຂອງມາເຕັມ ເອະ ເອົາຂອງມາພີ້.
ໄອ້ແມ່ນເອາະໄດ້.
<laughs> ຕິງດຶງໝົດເລີຍ ຄືວ່າສະຫຼາມຢູ່ນີ້.
ນີ້ໄດ້.
ໄອ້ແມ່ນຕີມັນຕັ້ງເຍິງນີ້ເລີຍ.
ໂອ້ຍ
โอ
ไป้ละ
ยดึงอ้อมีเมิด โอ้ย
มึงดูกินแห่ได้
<laughs>
อ๋อถึงนี่
บ่าวยังได้
โอ้ยฉลามทั้งเมิด
ส่งไฟจวดด้วยหน่อยเนาะ เชื่อเหนะตรงนี้เหกัน อ๋อ อันนี้
ลุ้นลุ้นลุ้น <laughs> ได้แน่นอนตัวนี้ได้แน่นอนถ้าเบิ่งทุกคน โอนกองขี้ได้เห็นว่า ได้แน่นอน เห็นได้ป่ะ
โอ้ย
โอนโอ้ปลาหน้าอยู่
มันไอ้แล้วบ่นี่
โอ้ มันเอาคล้องมาคล้องมา
อันนี้รถ ใช้น้ำไปนี่
แยงเหรอ
ไม่แยงใช่แยง บอกทำไมมาเกิดไหม พอไหม เอาไปละ
ว่าทึกข้างในเลยเนาะฉลามนี่เนาะ
ว้าวในป่าอย่างนี้
อยู่กันมันออกแล้วหมอนี่
อะไรว่าไปประตูแล้วนี่
ฉลามครับโปร
ปีงบ่เคยกินขั้นวะ
ว้าวจะดีเฮเลยเด้
อาจจะเจออีกแล้ว สงสัยเจอแล้ว โอน โอนคนขี้ฟู่เรื่องๆกับพุ่น <laughs> โอนได้ไหมแน่ โอ้มานด้วยมานมาน <laughs> มานด้วยมานโอนเบิ่งตรงใหญ่นึงเลย เฮ้ โอ้
มาดูมัน
นี่คนตึกมาน
แกดูจะคลองนี่แม่
แกยัง
โอ้แพ้แล้วหมอนี่
สองตัวแล้ว หนึ่งแซ่บเลยมงหนึ่งปลานี่
โอ้โหนึงเลย
โอน จะมีอีกสามตัวบ่แน่เบิ่ง จางเขาตึกใดเขาก็มาจี้เนาะ จี้ปลาแคมหนอง นี่ได้ปลามากับจี้พร้อม เดี๋ยวไปเบิ่งแก้ขา เบิ่งแก้ขาว่ามันจะได้บ่ เบิ่งเพิ่นแก้ขาก่อน ส่วนหลายมันจะได้ปลาคอเนาะในขา
ที่เราเชื่อนะ นี่เชื่อเลยบอก จอไหลไปเขาเลย
ไปเขาฉลามละ
ไม่เห็นเลย
มีเคอได้มีเคอก็จับหอบแล้วนะจับหอบย่อโลด ดึงแล้วนะอ๋อได้ช้าได้คาได้
นี่ขึ้นมาแล้วนี่แก้ขาขึ้นมาแล้ว
เฮ้อได้เลย
ลุ้นลุ้นลุ้นมันจะมีบ่
มีดอกกุ้งจะมีอยู่ดอก โอ้ยนี่แต่กุ้ง
กุ้ง น่ะ
แต่กุ้ง
มีอยู่ได้
ลุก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 
ปลาดุก
ลุกลุก
ลูกปลากระเดิดหน่อย
โอ้ยไปดูเขา
น่ะปะกระเดิดน่ะปะกระเดิด
กุ้งมากกุ้งใช่ไหม กุ้งใช่ปลากระเดิด
นะคู่เขาเอามาแล้ว
ลูกโน่ลายโตตัวไร
เอาปลาดุกเยอะสองโต
ไม่จะจับ
เออ
ปักมือมึงให้มันมือได้
ไม่ไปจับเด้อ
ฮะ
จับไปเถอะคน
ระวังมันออกนะระวังแม่นก้นขาดวะนั่น
โอ้ลายได้ปลุกได้
อุ้ยมีกุ้งนำนะ
เขาบอกปากกระเดินนะ
โอ้ได้ปลาดุกสองโตสามโตผู้
เรื่องกันน้อยเดียวนะกุ้ง
เขาบอกปากกระเดินนะ
อืม
โอ
มีลายเลยปะกระเดิด
้ผู้
โอ้ยไม่เอ้ยมึงกัน งอดู
นะอ่ะ ปลาไปเลย
เอาคู่มาละ
เออปลาดุก
เออปลาดุก
ปลา
แต่ก่อนเชียปักประจำในเช่าสิ้นในมีเจ็บเลยเลยแต่ก่อน เดี๋ยวนี้มีจะปักหึงแล้ว
ออกมาน้อยๆนี่
อย่า
อย่าเข้าไปออกมา
อ่ะ
เอา
ออกมามันสิปัก เออ
ยังไงยังไงยังไงเรื่องคู่
เอาไปห้ามเอาไป
นี่
ยานี่กูเลย
นี่ปลาขาเนาะ ปลาดุกสี่โต
ไปเลยหมด แต่ละมีขึ้นหมดเลย
เดี๋ยวเฮาเบิ่ง
ฮัลโหลสุรภาพมีจะป้าหมดเนาะ
หลังจากที่เฮาตึกไปได้สักพัก ว่าเฮาได้หลายซำเลย ตอนนี้เจ้า <laughs> ตากล้องกันที่งมลงงมบาดเดียวด้วย <laughs> หนาวชันกับเลย <laughs> นี่ เต็มแยง พอแล้ว
ไม่ลายไหวเนาะ
ตอนนี้เฮาพอแล้วตอนนี้กาขอขอบใจทุกคนที่เบิ่งคลิปเฮาต้นจบ
ปากกระเดินกองขนาดเอาแล้วบ่
ทุกคนเบิ่งแล้วอย่าลืมกดติดตามช่องเฮาเด้อ
วันไปกัน
ขอขอบใจ